สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะ ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับสถานีคัดแยกสินค้าด้วยโปรแกรม เมเบิลลอจิกคอนโทรลเลอร์ ค่ะ ซึ่งในคู่มือนะคะ ประกอบไปด้วยใบเนื้อหาทั้งหมด สี่ ส่วนได้แก่ ส่วนถอดประกอบ ส่วนระบบไฟฟ้า ส่วนระบบนิวเมติก และส่วนการเขียนโปรแกรมค่ะ ซึ่งเราจะมาดูส่วนแรกกันก่อนนะคะ ก็คือการถอดประกอบชิ้นส่วนของสถานีคัดแยกสินค้า ซึ่งเราจะทำการ ติดตั้ง อุปกรณ์บนสถานีคัดแยกสินค้า แล้วก็มีการติดตั้งรางไฟในคู่มือนะคะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ ระบบนิวเมติก ซึ่งจะมี solenoid valve ที ทับสองในการควบคุมลมค่ะ ซึ่งทั้ง solenoid valve ของสถานีคัดแยกสินค้าก็จะมีทั้งหมด หก ตัวด้วยกันนะคะ solenoid valve ตัวแรกก็จะเป็น solenoid valve ที่มีค่าตัวแปรเป็น วาย ยี่สิบ แล้วก็ วาย ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งจะมีหน้าที่เหวี่ยงกระบอกสูบนะคะ แล้วก็ เหวี่ยงกลับค่ะ ต่อไป solenoid valve ตัวต่อไปนะคะ ก็จะมีค่าตัวแปรก็คือค่า y ยี่สิบสอง ค่ะ ก็จะทำหน้าที่ ยกกระบอกสูบขึ้นนะคะ แล้วก็ลงค่ะ ต่อไป solenoid valve ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวแปร y ยี่สิบสี่ ค่ะ y ยี่สิบสาม ค่ะ ก็จะเป็น solenoid valve ที่ ทำหน้าที่ควบคุมกระบอกสูบในการผลักไปด้านหน้าแล้วก็ถอยกลับค่ะ ต่อไปก็จะเป็น ตัว solenoid valve มีค่าตัวแปร วาย สิบสี่ ค่ะ ซึ่งจะทำการเคลื่อนที่ในการยก ชิ้นงานค่ะ ต่อไปก็จะเป็นตัวสุดท้ายนะคะ เป็น วาย สิบสาม ค่ะ เป็นการทำงานแบบของ gripper ค่ะ ซึ่งจะหยิบจับชิ้นงานค่ะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของวงจรของระบบไฟฟ้านะคะ
ของระบบของไฟฟ้านะคะ ก็จะมี input และ output ส่วน output ก็คือเป็นส่วนของ solenoid valve ค่ะ แล้วก็ส่วน input ก็จะเป็นส่วนของ reed switch ค่ะ reed switch ของกลุ่มพวกหนูมีทั้งหมด สิบสาม ตัวค่ะ ก็คือขา X ของ เอส คิว แต่ละตัวค่ะ ก็คือมีทั้งหมด สิบสาม ตัว เมื่อ การทำงานของ gripper ตัวนี้ตัวอย่างเช่นเมื่อการทำงานของ gripper ตัวนี้ เอส คิว สิบสาม แสดงการทำงานอยู่ แต่เมื่อหนูทำการ บีบ gripper ตัวนี้ เอส คิว สิบสอง จะแสดงผลการทำงานอยู่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ สำหรับไฟสีแดงนี้นะคะ ก็จะเป็นการทำงานที่บอก
สถานะ
สถานะการใช้งานนะคะ ซึ่งต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการเขียนโปรแกรมควบคุมนะคะ ในการเขียนโปรแกรมควบคุม เราจะทำการเขียนมอเตอร์ให้หมุน ตามเข็มนาฬิกาค่ะ แล้วก็กดสตาร์ทในการเริ่มทำงานค่ะ
โดยการเขียนโดยการเขียนโปรแกรมของหนูนะคะ โดยการสั่งค่า วาย สิบ ให้หมุนมอเตอร์ไปทางซ้ายค่ะ แล้วก็สั่งค่า วาย สิบเอ็ด ให้หมุนมอเตอร์กลับไปทางขวา โดยการหนูเซตปุ่มทั้งหมด สาม ปุ่มค่ะ ก็คือ start stop แล้วก็ reset ค่ะ เมื่อกด
ค่ะ
start แล้วมอเตอร์ก็จะหมุนไปทางซ้าย
เราจะทำการกดปุ่มสตาร์ทนะคะ เพื่อให้ทำงานค่ะ แล้วก็เมื่อมอเตอร์ทำงานใช่ไหมคะ กระบอกสูบก็จะเคลื่อนที่ไปที่ reed หรือว่า reed switch แล้วก็กระบอกสูบจะดันออกหยิบจับชิ้นงานค่ะ
แล้วก็คำสั่งในการหยิบจับหรือปล่อยกระบอกสูบนะคะหนูตั้งเวลาไว้ที่หนึ่งกับสองวิไว้ค่ะ เวลาเวลาในการคลี่ชิ้นงานก็ตั้งไว้สองวินาทีค่ะ แล้วก็เหวี่ยงกลับหนึ่งวินาที
อันนี้ก็จะเป็นการทำงานหยิบจับชิ้นวางบนชั้นชั้นบนนะคะ
ต่อไปก็จะเป็นส่วนของที่สองค่ะ เป็นวางวางชิ้นงานส่วนด้านล่าง
ค่ะในส่วนนี้นะคะเป็นการเขียนโค้ดเพิ่มขึ้นมาจากส่วนเดิมนะคะ ซึ่งส่วนเดิมเราจะใช้ชั้นหนึ่งชั้นสองในช่องที่หนึ่งค่ะ อันนี้เราเขียนเพิ่มมาใน แถบสองกับแถบสามนะคะ เป็นการวางชิ้นงานทั้งชั้นหนึ่งและชั้นสองเพิ่มเข้ามาสี่ช่องสี่ช่องค่ะ
แล้วก็หนูได้ทำการเพิ่ม กระบอกสูบไปหนึ่งตัวค่ะ ก็คือกระบอกสูบตัวชั้นบนสุดค่ะ เพื่อจะได้หยิบจับ station เพื่อนได้ค่ะ ค่ะเมื่อทำงานครบอันสุดท้ายแล้วเราสามารถกด stop ค่ะเพื่อหยุดการทำงาน และเมื่อจะถ้าเราจะเริ่มทำงานใหม่ให้กด
ใช่ค่ะ
reset ค่ะ แล้วก็ไปอยู่ที่จุดเริ่มต้นค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองทดทดลองดูนะคะ โดยการกดสตาร์ท อ่า อันนี้เราจะกดสตาร์ทในการทำงานนะคะ แต่ถ้าเราต้องการให้เริ่มการทำงานใหม่ เราก็จะทำการกด reset มันก็จะกดกลับมาทำงานใหม่อีกรอบนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือการทำงานของสถานีคัดแยกสินค้า Programmable Logic Controller ค่ะ ขอบคุณค่ะ